โอเค น้องนิสามาแล้วนะคะ เรียนเสร็จแล้ว ก็แม่ตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าว วุ้นมะพร้าว
นี่ผมจะทำวุ้นเหรอ
เต้าฮวยมะพร้าว อันนี้เราทำ วุ้น เอ้ยเต้าฮวยมะพร้าวอ่อนนะ โอเค
อืม
เนื้อเราได้มาแล้วเราก็จะตัก แบ่งเป็นถ้วยๆ อ่ะ น้องนิสาตักเลยค่ะ เอาใส่เนื้อด้วยสิคะ อย่าเอาแต่น้ำ
อ๋อ
มีเนื้อมีน้ำ อย่าเยอะเกินไป แบ่งท่านหลายๆถ้วย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย พอ
อืม
เนื้อเยอะไปไหมอันนี้
เยอะไป
เนื้อเยอะไป เดี๋ยว เอาขนาดนี้พอค่ะ เนี่ย เนี่ยหนึ่งถ้วยอย่างนี้เลยนะคะ ตักเลย
อ๋อโอเค
ตักเรียงๆกันไปเลย เอาเนื้อด้วย เอาเนื้อด้วย เนื้อด้วย ให้ทุกถ้วยได้มี เดี๋ยวเราค่อยไปทำโอเค
ร้อนจัง
ค่ะ ตั้งเรียงไปเลย
เอ๊ะ
เราก็จะตักแบบนี้จน
แกะยาก
หมดหม้อนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ